เฮ้ยพ่อคืนนี้เราจะนอนกันได้เหรอ
มีอะไรให้ฉันช่วยรึเปล่าคะ
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
นี่พ่อเราจะพักกันที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่สิลูก มันก็มีที่นี้ที่เดียวพ่อวนดูหลายที่ละไม่มีเลย
แต่หนูว่ามันดูแปลกนะบรรยากาศมันดูวังเวงไงไม่รู้เลย
ไม่หรอกลูกพ่อว่ามันก็ดูสะอาดดีนะน่าพักจะตาย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูก่อนดีกว่ามั้ง
อ่ะเอาก็เอา ง่วงนอนแล้วอ่ะ
ไปที่ลูกเราอะไรอยู่ไป ห้องสุดท้ายเลย
นี่ที่นี่เขาปลูกฟักทองด้วย ไปกันดีกว่า
มีลูกด้วยเนาะ
ค่ะ
ไป
เฮ้ยไฟอยู่ตรงไหนพ่อมันมืดมากเลยอ๋อนี่ไงนี่ไง แต่ก็สวยดีเหมือนกันนะ
วังเวง อุ้ย ใบไม้ตกใจอะ
ตกใจแม้กระทั่งใบไม้ อันนี้มันห้องอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรลูก ตกใจหมดเลย
ประตูมันเปิดเอง
มีอะไรอะ ดูดิ
ไม่กล้าดูอ่ะเฮ้ยพ่อ มันเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้ว
อะไรลูก
เฮ้ย ไฟดับ
ไฟดับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟเสียหรือเปล่า
เดี๋ยว ไปอะไรอะเอ้า
เฮ้ย
ใครปิดสวิตช์ปิดเปิด
ไฟเปิดติดไหม เฮ้ย
มันแฝงได้ยังไงนะลูก เฮ้ย
มันไฟอย่างนี้
ลมก็ไม่มี อะไรวะเนี่ย เสียวแล้วสิ เฮ้ย
เฮ้ย
ผีมีแผล
พ่อ ไม่เคยดูดาบพิฆาตอสูรเหรอพ่อนี่มันทันจิโร่
เหรอ
จะตกใจทำไม
เอ้าพ่อไม่รู้ตกใจหมดเลย
เฮ้ยพ่อคืนนี้เราจะนอนกันได้เหรอ
นั่นสิ
เฮ้ย
เอ้ย อะไรวะ
อะไรร่วงมา
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย มาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ยรีบหนีออกไปกันดีกว่า
เดี๋ยว
หนีออกไปจากที่นี่กัน
ไปไป ซ
ซอมบี้ไม่จริงใช่ไหมเนี่ย
หลบหลบมานี่มานี่ มานี่มานี่หลบมาเดี๋ยวมันเห็นเรา
โอ้ย
อย่า อย่าโอ้หลบเขาด้วย
ไม่นะพ่อ หนูไปแล้วนะ เฮ้ยรองเท้า ใส่ไม่ค่อยได้ โอ้ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย นี่ไงงูอีกแล้ว โอ้โอ้ เอาไม่ออก โอ้ยไอ้นี่ก็เป็นผีหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่หรอก จะรอดไหมเนี่ย ซอมบี้ไม่ตามมาใช่ไหม แอบอยู่แถวๆนี้ละ ไม่รู้ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง สงสัยโดนกินไปหมดละ แล้วจะหนียังไงเนี่ย ขับรถก็ไม่เป็น แค่นี้จะมีใครมาช่วยเราได้ไหมเนี่ย โอ้เจอคนพอดี คุณครับ โอ้ยโอ้ย
มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยทำไมคนหน้าตาน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีก
ฉันเป็นคน มานี่ ฉันรู้ว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ เธอต้องการกลับบ้านใช่ไหม อันนี้มันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
โอ้
เก็บพระของเธอไว้เถอะ
ลืมไป
จะกลับบ้านใช่ไหม จะกลับบ้านใช่ไหม กลับมาหาฉันซะดีๆ อย่าให้ฉันต้องเสียพลังไปมากกว่านี้ กลับมา จะหนีไปไหน ยังไงก็หนีฉันไม่รอดหรอก เวทมนต์ฉันเรียนมาทุกตำราแล้ว <laughs> กลับมา
เฮ้ย ไปหลบที่รถก่อนดีกว่ายังไงมันก็เข้ารถไม่ได้หรอก
หยุด ไปไหน หยุดเดี๋ยวนี้นะ กลับมาหาฉัน กลับมา มานี่ เอ๊ะ ข้าแค่ใช้เวทมนต์ให้มันกลับมา ทำไมมันถึงสลบ เอ๊ะ หรือว่าเราท่องคาถาผิด ลองท่องใหม่สิ มันก็ไม่ฟื้น จำคาถาผิดแน่เลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ฟื้นสักทีอะ
แกล้งตาย มันคงไม่รู้หรอก จังหวะนี้ก็ต้องรีบเพ่นแล้ว
คนอะไรตัวเหม็นขนาดเนี้ย ไปดีกว่าไปหาคนใหม่ดีกว่า
เอ๊ะ หายไปไหนแล้วอะ แป๊บเดียวเอง เรียนก็ไม่เคยจำคาถาได้สักที สมองเป็นอะไรเนี่ย ต้องไปโรงเรียนอนุบาลใหม่ละ โรงเรียนอนุบาลแม่มดเนี่ย หรือว่าช่วงนี้เรียนออนไลน์หนักไปหน่อย เลยจำคาถาไม่ได้เลย เดี๋ยวถ้าโรงเรียนแม่มดเปิดเมื่อไหร่นะ ฉันต้องเก่งที่สุด ต้องมีเวทมนต์จัดการพวกมนุษย์พวกนี้หมดเลย เจ้าซอมบี้กับเจ้าฟักทองผีเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าผีฟักทอง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย วันนี้นะยังไม่เห็นหัวเลยเนี่ย หายไปไหนกันหมดเลย ไม่ยอมช่วยข้าจับมนุษย์เลย ต้องเรียกมาหน่อยละ เจ้าซอมบี้ เจ้าฟักทองผี ผีฟักทอง เป็นไงบ้าง
ตอนกินก่อน
ไม่ได้มนุษย์เลยเหรอ
แต่กินไม่ลง
อะไรนะ เจ้าว่าไงเหรอ
กินไม่ลง
เจ้าได้มนุษย์แต่เจ้ากินไม่ลงทำไมอ่ะ
แล้วก็ปล่อยไว้อยู่ในห้อง
แล้วปล่อยทำไมอ่ะทำไมเจ้าไม่กินเลยล่ะ
ตัวเหม็น
มนุษย์ตนนั้นตัวเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ เจ้า แล้วเจ้าเห็นมนุษย์ตัวนั้นไหมเหม็นจริงไหมอ่ะ อ๋อ แสดงว่าไม่เห็นใช่ไหม
เฮ้ย เจ้าพวกผีพวกนั้นมาพูดว่าอะไรกัน เหมือนได้ยินว่า พ่อยังไม่ตาย เพราะว่าพ่อตัวเหม็น <laughs> พ่อตัวเหม็นจนซอมบี้ไม่กล้ากินเลย แต่ลองไปดูพ่อก่อน
มานี่เจ้าซอมบี้ พลาดนะ ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวปีหน้าเราค่อยออกอาละวาดในวันฮาโลวีนปีหน้า แล้วก็จัดการพวกมนุษย์อีกใหม่อีกรอบ โอเคไหม
เฮ้ยพ่อ รีบออกจากที่นี่เร็ว มันไม่ปลอดภัย
ไปไปไป
ผี แล้วพ่อรอดได้ไง